สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Behind the Frame Part 3 กันแล้วนะคะ จาก part ที่แล้วเนาะก็จะแบบทิ้งท้ายว่าแบบเอ๊ะผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งเอ๊ะแมวหายสบตากันอะไรจะเกิดขึ้นมาค่ะ มาดูเรื่องราวต่อจากนี้กันดีกว่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ฝนตก
Mhm.
โห เปิดเพลงที่แบบให้เข้ากับบรรยากาศฝนตกอย่างนั้นด้วย คิดเพลงอะไรไม่ออกเลยนอกจากเพลงที่แบบซึ้งๆช้าๆเศร้าอ่ะนั่นไง ใช่จริงๆด้วย
Oh.
ฮะ ทำกับข้าวอีกแล้วเหรอใครรู้แล้ว มันกับว่าแต่ละ part นะคะที่แบบเราเล่นไปเนี่ยจะเหมือนกับว่าบอกเล่าชีวิตแต่ละวันของน้องว่าน้องทำอะไรบ้างเลยแบบเห็นไหมคะจะเริ่มต้นเหมือนเดิมคือแบบกินข้าวอะไรแบบเนี้ยเหมือนเดิมนี่เดี๋ยวนะ เราทำเสร็จไปแล้วนะ มันหายอีกแล้วเหรอ ไม่จริงนี่ทำใหม่มาแบบว่า นี่รอบที่3แล้วนะที่เราทำใหม่อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะหาเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นขอจิบกาแฟสักนิดนึงให้รู้สึกโอเคให้รู้สึกว่าแบบกระปี้กระเป๋า <laughs> น้องอะชอบกินกาแฟ เห็นป่ะหลังจากแบบกินข้าวเช้าอะไรเสร็จปั๊บก็จะกินกาแฟแต่ก็เป็นแบบว่าชีวิตประจำวันที่ปกติเนาะ กินข้าวกินกาแฟดื่มกาแฟอะไรแบบนี้ หอมๆไปจ้ะ ควันพุ่งเลยจ้ะร้อนๆแล้วก็แอบมองคุณลุงอีกแล้ว
Oh.
นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่เราเจอแบบ ฝนตก เดี๋ยวนะคุณลุงไม่สบายหรือเปล่า
Hmm.
เอ๊ะ นั่นไง ขอสเก็ตภาพคุณลุงนิดนึงนะคะ ภาพตอนนี้ฟิลดีมากค่ะคุณลุง คุณลุงแบบหันหลังคือดูดีมากค่ะ ขอหนูสเก็ตนิดนึงนะคะลุงนะคะ เฮ้ยแต่คุณลุงไอไม่หยุดเลยอะคุณลุงให้หนูพาไปหาหมอไหมฮัลโหล ไปหาหมอไหมลุงให้หนูพาไปเช็คนิดนึงเนี่ยคุณลุงอะน่าจะไม่สบายนะ เดี๋ยวหนูพาไปหาหมอหนูพาไปหาหมอ เอ้ย ทำไมคุณลุงจ้องภาพนั้นไม่หยุดเลยอะ
Huh?
เฮ้ยภาพที่คุณลุงจ้องอยู่เหมือนเราเคยเห็นที่ไหนอะที่ไหนสักที่ ในห้องหนูล่ะค่ะในห้องน้องแน่นอน ที่ไหนสักที่เนี่ยไม่พ้นห้องน้องจ้ะ อะไรคือแบบมันมีความเชื่อมโยงกันอะ เชื่อมโยงกันแน่นอนตอนเนี้ยแต่เราไม่รู้ว่าอะไรยังไงมากกว่า นี่ชัดเจนว่าเราเคยเห็น แต่ไม่รู้ว่าเห็นที่ไหน อาจิบกาแฟสักเล็กน้อย ไปทุกคนไปหากันดีกว่า ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ภาพนี้ เอ๊ะ เฮ้ยที่ร้านนั้นที่ร้านขายของชำไม่ร่มสีแดงอันนี้ทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์หนึ่งนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าภาพวาดเนี้ย มันขาดอะไรไป เอ๊ะ วินี่ไง วิภาพของ เอ้า คนคู่นั้นนี่ แต่ทำไมภาพนี้เขาดูสนิทกันแล้ววะ เดี๋ยวนะ มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ก่อนหน้ายังดูแบบไม่ค่อยสนิทเลยในภาพนั้น เฮ้ย เฮ้ย ภาพนี้เหมือนภาพของคุณลุงเลย ภาพที่คุณลุงจ้องอยู่อ่ะ ใช่เลย แต่ว่า สีแดงตรงนี้ระบายไปก่อน เออ นั่นไง นี่ไง เราต้องลงสีลงไปให้แบบ ให้เหมือนภาพของคุณลุง ความศิลปะ ชึบ ฮึบ ฮึบไว้ ฮึบ เก่งมืออยู่ เก่ง เก่ง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ แต่ว่าเขาอ่ะเดินกันไปคนละทางเลย ร่มก็คนละสี เขาจะเห็นกันไหมเนี่ย เฮ้อ จะเห็นกันหรือเปล่า มีภาพออกมาทุกครั้งเลยอ่ะ ไงต่ออ่ะ นี่ไง นี่มันแบบว่าภาพในห้องของเราอ่ะ มันมีอะไรเชื่อมโยงกับภาพที่แบบที่คุณลุงถือหรือเปล่าเนี่ย เออ จริงนะ ภาพเราเหมือนกับภาพของคุณลุงจริงๆนะ สงสัยแล้วนะเนี่ย ทำไมแบบในห้องเรามันแบบมีคล้ายกันจังอ่ะ ตรงนี้ก็สีเหลือง โอเคจ้า สีเหลือง เอ๊ะ หรือห้องนี้จะเป็นห้องของ ผู้หญิงคนนี้เก่าปะเนี่ย หรือเป็นห้องของผู้ชายคนนี้ เอ๊ะ หรือยังไงวะ เฮ้ย ไม่แน่ใจเลยอ่ะ เฮ้ย ไอ้ภาพมาอีกแล้ว เอ๊ะ ไอ้ภาพนั้นเหมือนภาพที่เราเห็นที่มุมนู้น ไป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 ภาพนู้นกัน นี่ไง ใช่เลย แต่ลักษณะภาพอะเหมือนกับว่าคนวาดเขาแบบจะวาดแบบให้สื่อถึงว่า เนี่ย วันนั้นน่ะฝนตกนะ ลักษณะภาพแบบมันดูสลัวสลัวเนาะ ดูแบบอึมครึม ดูเหมือนฝนตกอะไรแบบเนี้ยเนาะ โอ้โห เราเก่งมือ นั่นไง สวยแล้ว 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 เก่งมืออยู่ เก่งมือ เก่งมือต่อ ฮึบ ฮึบ อึบ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้แหละ สวย นั่นเห็นไหมสวย <laughs> เอ้ย เดี๋ยวขาดหนึ่งอย่าง ขาดหนึ่งอย่าง พระอาทิตย์ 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 มา พระอาทิตย์มากลมสวย สวย <laughs> <laughs> เดี๋ยวนะ เออวีสวัสดีนะแอมเบอร์เฮ้ยนี่ไม่คาดหวังเลยนะว่าจะเจอคนเนี่ยที่แบบใต้ป้ายร้านค้าเนี้ยวันในวันที่ฝนตกแล้วเราก็ได้พูดคุยกันจนกระทั่งพระอาทิตย์ ขึ้นมาเลยอะเหมือนอารมณ์ประมาณว่า จนกระทั่งฝนซาเนาะจนกระทั่งฝนซาดีกว่าถ้าแบบ เอ๊ะอะไรอะ ถ้าแบบแปลเป็นแบบปกติทั่วไปก็คือแบบจนฝนซาเลยจนฝนหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า แต่ว่ามันก็ต้องภาพที่แบบอ่ะที่ตรงกลางเนี่ยภาพแรกถ้าตามลำดับนะภาพตรงกลางภาพแรกแล้วก็ร้านค้าภาพที่สองนั่นไงแล้วก็ที่สามก็คือภาพที่พวกเขาคุยกันจนแบบจนลืมไปเลยว่าฝนมันหยุดแล้วฝนมันซาแล้วพระอาทิตย์มาแล้วจ้าพระอาทิตย์สวัสดีจ้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย น่าจะคุยกันเพลินๆนะเนาะ อยู่กับเธออะไรก็ดีไปหมดแบบนี้ดีกว่า เอ เหมือนเรายังทำอะไรไม่เสร็จ อันนี้มันโซฟาที่แบบใช้อ่านทั่วไป
Aha.
ที่แบบใช้อ่านที่นั่งอ่าน เฮ้ย แต่ว่า <laughs> เขาบรรยายนะประมาณว่าแบบขนาดฝนตกแล้วก็ยังถือร่มกันแล้วก็เดินคุยกันเดินไปด้วยกันอยู่เลยน่าจะแบบเพลินๆแหละ
Ah.
อันนี้ไงภาพนี้ นี่แหละเวลาคนเราคลั่งรักเนาะ อะไรยังไงเราก็ไม่รู้แล้วแค่มีเธอและฉันฉันและเธอ <laughs> คนคลั่งรัก อ่ะถ้วยกาแฟแดงต่อจ้ะ โอเค อ่าเรียบร้อยสวยงาม แต่มันต้องมี story แหละอยากรู้เหมือนกันเราก็อยากรู้ไปเหอะเร็วๆเร็วๆเมื่อกี้เราเปิดได้สีฟ้ามานะคะทุกคนไปกลับไประบายสีกันต่อดีกว่า
Hmm.
เอ๊ะระหว่างคุณลุงกับภาพพวกนั้นมันมีอะไรเชื่อมต่อกันหรือเปล่านะ นี่ก็สงสัยเหมือนกันนะ แต่ว่าแอบคิดนะแอบคิดว่าผู้ชายที่เราเห็นในภาพอะอาจจะเป็นคุณลุง แต่ว่าผู้หญิงในภาพอะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงเพราะว่าที่เราเห็นคุณลุงอะเราเห็นแค่คุณลุงกับน้องแมวแค่นั้นเลยเราไม่เห็นผู้หญิง เราไม่รู้ว่า story จะเป็นยังไงนะ เออใครคือเจแล้วก็คุณลุงอะคือใคร คุณลุงอาจจะใช่เจหรือเปล่า จะใช่เจที่แบบที่เราเห็นในโน้ตหรือเปล่า แล้วก็ผู้หญิงคนนี้อีกที่น้องกำลังสเก็ตขึ้นมา สงสัยมากว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วเขาหายไปไหนด้วย เนี่ย เออ ใช่เนี่ยเราผู้หญิงคนเนี้ยจะใช่แอมเบอร์หรือเปล่า เออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเขาอะ ทำไมวันนี้เราเจอแค่คุณลุงอยู่คนเดียวอะ เฮ้ยจะ sad เปล่าจะเศร้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมาลงสีก่อนละกันก่อนค่อยไปคาดเดาต่อ โอเคสีฟ้าบริเวณนี้ จัดไป ชุบชับชุบชุบลุบชุบชับ ลุบชุบชับ แต่ว่าแบบแต่ก็คิดนั่นแหละ คิดว่ากลัวว่า story อะมันแบบว่าจะแบบจะเศร้าหรือเปล่าอ่ะเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ขอให้แบบ เป็นเรื่องราวดีๆได้ไหมแต่ถ้าจะเศร้าก็ได้แต่ขอให้แบบว่า ขอให้เรื่องราวมันสวยงามได้ปะเออเรามาเสพเรื่องราวกันดีกว่ามา ลักษณะเกมนี้จะแบบปริศนาไม่ค่อยยากนะคะในตอนเนี้ยนะในเฉพาะที่เล่นมานะตอนนี้ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่จะแบบอยากรู้เรื่องราว ที่เกิดขึ้นมากกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ อยากรู้ว่า วิ สายฝนที่โปรยปรายสร้างเพลงที่ไร้ซึ่งคำพูดขึ้นมา สายฝนที่นำมาซึ่ง ร่มมากมาย ที่เบ่งบานขึ้นมาเหมือนเขาเปรียบร่มเป็นดอกไม้เลยอะแบบ นี่ไง หุยฝนตกหนักมากเนี่ยเขาอะแบบว่าต้องได้หาที่หลบเลยอะวิวิตายแล้วผ้าของฉันจะเปียกหรือเปล่าอะหาที่หลบเหมือนกัน นั่นไง <laughs> นี่ไงหาที่หลบเหมือนกันนี่แหละ นี่ไงเขาทั้งคู่เลยเจอกัน โอ้ยชัดเจนเลย หลบหลบใต้ร้านค้าใต้ป้ายร้านค้าเดียวกันจ้า อีคิมิโนโตะ อ่ะ วิหันมาสบตากันยิ้มให้เล็กน้อยแล้วหลังจากนั้นบทสนทนาก็เริ่มขึ้นจ้า โอ้ย โอ้ย มันต้องเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักแน่เลย หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินไปด้วยกันจนพระอาทิตย์ขึ้นมา เหมือนกับพระอาทิตย์เพิ่งแบบโผล่มาแล้วอะฝนน่าจะหยุดนั่นแหละ เฮ้ยน่ารักอะ อุ๊ยจบแล้ว ทุกคนไว้ต่อกันใหม่ใน part ที่4นะคะ ไว้ต่อกันใหม่นะ